สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครั บพี่น้องทั้งหลาย
มามื้อนี้พุ่นโอ้ยเด็กกุ้งสดแม่กับพ่อใหญ่รอด
อืม อืม
กุ้งสดกุ้งลวก ป้า แถมเส้นผมมาน้ำเส้น แซ่บๆพี่น้องมา พุ่น
อืมผัก
ผักบ่มีมื้อนี้
อืม มีแต่หอมผักชีกับผักบัวนี่แหละมื้อนี้
บ่ได้ไปสวน จ้วงมึงอยู่บ้านเนาะ อืม
อืม
ป้า ลองมันลวกมันเนาะ
อืม
เอาแบบนี้เลย
อืมโอ้โห
แบบ สดๆไอ้รอดได้
อืม เออ
หนูยังมองกินมากินอยู่หลังคาเนอะ
อืม เห็นเขาให้กินมาไปกินมากินหลังคา
อืม ไปถึง
แล้วแล้วกินปันแมวเลยเว้ย
ถึง ถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนซื้อบ้านก่อน เอาไปนี่ลาดเลย
นะ ละเลย อืม
เอาแบบ แบบเข่งๆเลยนี่
อืม เอาแบบนี้ได้บ่
แบบนี้เลย
อ๋อ อืม
พี่น้อง
อืม
กับประกาศตัวใหญ่แล้ว
เสียงเพลงของเราเหมือน
คนละสองตัวสุดท้าย
เอา
อืม มะนาวนี่ก็เปรี้ยวเนอะ เป๊ะเว้ย มะนาวคือเปรี้ยววะ
อืม
เผ็ดบาดนี่ <laughs> อ้าวเผ็ดหลายพี่น้อง เอาพี่น้องซ้ำนี่ละ
อ๋อนี่ละ
ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่ยายรอดด้วยเด้อ ไปติดตามหลายๆพี่น้อง มื้อหน้าพี่ยายรอดจะพาไปกินอยู่พู อยู่ป่าอยู่ดงพู เอา ครับนี่พี่น้อง
อ้าวตรงนี้แหละครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม